ความนิ่ง คืออำนาจเงียบที่ทรงพลังที่สุด จิตวิทยาของความนิ่งที่ทรงพลัง อำนาจที่ไม่ต้องเปล่งเสียงแต่โลกยังได้ยิน ความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา ไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการควบคุมตัวเองในสนามรบของอารมณ์ คือการไม่ยอมให้โลกภายนอกมามีอำนาจเหนือใจเรา ในทุกครั้งที่คุณถูกดูถูก ในทุกครั้งที่คุณถูกยั่วยุให้โกรธ ในทุกครั้งที่คุณถูกกดดันจากสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรม ถ้าคุณนิ่งได้ คุณกำลังครองเกมโดยไม่ต้องเคลื่อนไหวแม้แต่นิ้วเดียว บทความนี้จะพาคุณเข้าสู่โลกของอำนาจเงียบ พาไปเข้าใจความนิ่งอย่างลึกซึ้งทั้งในเชิงจิตวิทยา และการใช้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณกลายเป็นคนที่ฉลาดสง่าน่าค้นหาน่าเกรงขามและมีพลัง